อย่าเพิ่ง แล้วมึงเก่งบูชิโดนะ ฮาจิเมะ
จะตายแล้ว ทำแล้วแกไม่ยิงนะวะ
โอ้เร็วเร็วอย่าให้มันพาเดิน
โป้งเลยปะ
พามันเดินโก้โก้อย่าให้มันพาเดินดิ พามันเดินเออ
เดี๋ยวหาจังหวะงามๆก่อน
พามันเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบล้ม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เกี่ยวก้อนแม่งเลย
ฮิปโป้
ไอ้เงี้ย
มาเด้มาเด้
ไอ้โก้เกี่ยวไอ้กับโยกต่อแล้วคือ
มามาริวันมา
อะไร
เอาเลยบริวารสองมาเลยแก้แค้นคืน
โก้เฮ้ยอย่าบอกป่ามันเดินมันเดิน
อะไร
มาก่อนนะ
มันเกี่ยว ขอโทษนะโก้เด้อ
ตาบอดหันเฮ้ย
เล่
โง่จริง
หัวไอ้เลยสภาพเลย
จับไว้จับแน่นๆเดินนะ
เป็นอีเพิงเลยอ่ะ
พี่บอดทุ่มพี่มาที่วันนอนที่โชคเลย
ฮาจิเมะ
โอ้ไม่ยิง
เออ แล้วไอ้พอมันไม่โกงอ่ะ
ฮิปโป้สเตมาเด มาเบง
เอาดีๆหมีเอาดีๆข้ามให้ได้
โอ้มันเริ่มแล้วมันฮาจิเมะแล้ว
โอ้ยมึนหัวไอ้พอที่โกงอ่ะ
ฮาจิเมะกับเกี่ยวไว้ยื้อตลอดเขาจะไม่ยื้ออย่าง
ละ
ขอดูหน่อย ไอ้ดูได้ไหม
เออ มันจะดูดีๆแล้วโอ้
ไม่กลัวนะครับ
ละ
ฮาจิเมะ
เนี่ย
กระชากเฮ้ยมิ้นกระชาก
ไอ้มือไอ้ ให้บตันนี่
เออ
ไอ้ผีก็โก้ต่อเลย
โก้ เรียกมาดิ
สู้กับพี่มิน
บอยกี่โมงวะ
4 โมงแล้ว
เละ
4 โมงอยู่ใจเย็น
แล้วไอ้มีเลยจัดการแม่ง
ฮาจิเมะ
พี่
จะรอได้ตัวละ
ตอนแรกกับพี่มินนี่อยู่เฉยนะพี่ฟอร์ด ตอนแรกกับคนอื่นนี่สุดเซ็กสุดเซ็ก ตอนแรกกับพี่มินนี่
เว้นวิจารณ์อ่ะเว้น
โอ้ยชายเขายับเลยมึงอ่ะ
เปิดไอ้มินอย่าเพิ่งเปิดแขนไอ้มินบอกว่าเปิดแขนในตัวเลย
ฮิปโป้สเตมาเด
ไอ้มิน
โอเคมายืนล้อมวง